สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่
เทรนเรา
ชาแนลนะคะ
ต้องเรียกว่าทีมเรานะคะทุกท่านเนี่ยเป็นเทรนสุขภาพ
เรามาติดตามงานของลุงพลนะคะ มาที่พีทนะคะ
นะคะ แล้วก็โรงงานเราเองอย่างที่บอกว่าโรงงานเราเองอะ เราเป็นเจ้าของโรงงานเอง มีคนชมเชยว่ารวยมากก็รวยตามนั้นนะคะ
สาธุสาธุ
<laughs> เขาบอกเป็นพันล้าน
ถ้าอยากรวยก็สาธุพร้อมกันแล้ว
ค่ะ ทีนี้ วันนี้เอากระชับสั้นๆเลย
รวยทุกท่านนะครับ
ถ้าฟ้าทลายโจรกับกระชายขาวแคปซูลนะคะ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องบอกว่ายี่ห้อไหน
ค่ะ ชัดไหม
สรรพคุณเหมือนกันหมด ถ้าเป็นสมุนไพร 100% ปกติฟ้าทลายโจรเนี่ย
ใช่ครับ
ในบางรายที่ท่านไม่ชอบกินพาราเซตามอลหรืออะไรก็แล้วแต่
ในโพธิเห็นอย่าง พี่น้องเอ้ย
ท่านเป็นหวัดเป็นไข้ ท่านก็จะกินฟ้าทลายโจรถูกไหมคะพี่อนุวัฒน์
มาถิ่มกล่องไว้แล้วมันก็ไป
พี่อนุวัฒน์กินประจำบอกไม่
ค่ะ
ครับ
ค่อยชอบกินยา เคมี แล้วก็ฟ้าทลายโจรและกระชายขาว
โอ้คนคือเบิ่งหลายแท
นะคะสำหรับท่านที่ร่วมกิจกรรมวันนี้ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ
้ พี่น้อง 1,300
เราส่งสุขภาพดี เดี๋ยวมาเซ็นชื่อรับกับน้องอ้อไปหนึ่งคู่เลย
ค่ะ
นะคะ เป็นอาวุธนะคะ เป็นอาวุธจริงๆ
ครับ
โดยเฉพาะฟ้าทลายโจรเนี่ย เมื่อไม่นานเนี่ยมันมีเรื่องของราชกิจจานุเบกษามาชัดเจนแล้วนะคะว่าสามารถเป็นใช้ร่วมกับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันได้ พอมันขึ้นเป็นแพทย์แผนปัจจุบันจะมีคำแนะนำจากท่านหมอและด็อกเตอร์ทั้งหลายว่า คุณกีเขาบอกคุณรัชนี
ครับ
จริงๆ ถ้าไม่ติดโควิดไม่ต้องกินก็ได้นะ กระชายขาวกับฟ้าทลายโจรเนี่ย
ค่ะ
พี่ก็แซวท่านนะมันจะปล่อยให้ติดทำไมคะอาจารย์ แล้วก็กินก่อนไว้ไม่ได้เหรอในเมื่อกินแล้วมันไม่มีผลข้างเคียง
ครับ
บางคนบอกว่ากินแล้วถ้าไม่ป่วยไม่อะไรกินแล้วตับจะแข็งไอไตจะวายไหมบอก ถ้าจริงๆมีผลจริงๆอ่ะ ฟ้าทลายโจรหรือกระชายขาวถ้ามีผลต่อการเสียต่อร่างกายเนี่ย
ชัดไหมคะชัดไหมคะ
คุณต้องกินต่อเนื่องกันวันละประมาณ100 เมตรอ่ะ100 แคปซูล1 เดือนคุณอันตรายแน่ ใครกล้ากิน นะคะ ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องขนาดนั้น มีวิธีกินข้างๆนะคะ วิธีกินง่ายๆ ถ้าเราไม่ป่วยเนี่ย เรากินสลับกันได้เลย เป็นฟ้าทลายโจรวันหนึ่งกระชายขาววันหนึ่ง2 เม็ดก่อนนอนก็ได้สบายค่ะนะคะ ในนี้มีบอก เดี๋ยวน้องๆน้องๆจิมมี่ไหม
ครับ นะ
จิมมี่เป็นน้องเราไหม
<laughs> ถือว่าแกไม่มองเลยครับ
น้องๆแกไม่มองไง
แกไม่มองเลยบอกน้องๆก็นั่งก้มหน้าเล่น
น้องๆเนี่ยนั่งก้มหน้าลง
นะ
น้องนะคะ
ครับก็ดีใจนะครับดีใจกับสมุนไพรไทยที่ดังไปทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับ กระชายขาวกับ ฟ้าทะลายโจรนะครับ
ค่ะ จงภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะคะ
ค่ะนี่นะคะเป็นกิจกรรมของลุงพลอีก
อย่าทิ้งรากเหง้าอย่าทิ้งสมุนไพรอย่าทิ้งของดีในเมืองไทยมีเยอะ
กิจกรรมหนึ่งนะคะจากชามาดีพีทเนาะ
พี่คิดว่าคนไทยจะสู้ต่างๆได้ในโลกเนี่ย พี่ว่าอยู่ที่ความคลาสสิกของเรา ต้องทำอะไรที่มันคลาสสิกทำอะไรที่มันเป็นตัวตนของเรานะคะ เดี๋ยวก็ มาลงทะเบียนรับกับพี่อ้อนะคะ กับหมอลำคู่ขวัญนะคะ มีให้ทุกท่านนะคะ เพราะว่าตั้งใจเอามาให้เพื่อสุขภาพดีกันจริงๆนะคะ
ครับ อ่ะปรบมือให้บัดดี้พีทนะ
ทานได้นะคะ
ค่
ครับ
ขอบคุณ
นะค
ะ
ค่ะนะคะ
รับ รับทุกคนเนาะ
ตบมือให้มาดีพีด้วยนะค
นะครับ
รักทุกคนนะ
ะ
เดี๋ยวเราก็จะได้นะครับ
คะ
ฟ้าทะลายโจรกับ กระชายขาวนะครับคนละหนึ่งกระปุกนะครับ
เรารวบรัดตัดตอนมาก
เดี๋ยวเข้ามาเซ็นรับนะครับทีละช่องเนาะ นะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับ
ค่ะมีของดีมาแจกนะคะตอนนี้นะคะ
เด็กๆมาก่อนก็ได้ครับเด็ก
เดี๋ยวเสร็จก่อนค่อยมารับทีเดียวค่ะจะได้ไม่ร้อนแดดเอาลุง
ๆอ่ะงานได้ ครับ ครับ
ช่วยกันทำมาหากินค่ะลุง
ครับ ครับลืมหมดหรือยังครับสำหรับโปรมาดีพีทเราไม่ได้จัดอย่างนี้นานแล้วเนาะ นะครับจำได้ไหมครับกี่วันที่เราไม่ได้จัด
อยู่ไหนก็ไม่รู้
น่าจะเดือนหนึ่งเนาะ
เปลี่ยนใหม่มีเปลี่ยนใหม่บ้างค่ะลุงเอาไปแจก
นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโปรนะครับโปรมาดีพีทนะครับเป็นโปรใหม่นะครับ นะ โปรแรกนะครับโปรที่1นะครับสั่งชามาดีพีทนะครับ1กล่องสเปรย์1ชิ้นนะครับ390 บาทน่าจะเท่าเดิมตัวนี้นะครับ โปรที่2นะครับสั่งชามาดีพีท2 กล่องนะครับ
ดูทำไมอยู่นี่ก็ได้ <laughs> อยู่นี่ก็ได้ จะร้อนหรือเปล่า
แถมนะครับ แถมมาดีพีท5ซองนะครับ5ซองนะครับโปรที่2นะครับไม่ใช่สเปรย์นะครับเป็น ชามาดีพีท5ซองนะครับราคา740
นี่นะคะ โปรโมชั่นนะคะ
บาทนะครับโปรที่2นะครับ
สอง
ต่อมาโปรที่3นะครับโปรที่
นี้
3สั่งชามาดีพีทนะครับ3กล่องนะครับบวกยาหม่อง1ขวดนะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับเห็นไหมครับโปรเราจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมีงานทำกันใหม่ๆนะครับ ต่อมาครับโปรที่4นะครับสั่งชามาดิพีท5กล่องนะครับกระชายขาว1กระปุกฟ้าทลายโจร1กระปุกนี่โปรที่4เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ราคานะครับ 1,600 บาทเท่าเดิมนะครับแต่สินค้าที่นำมานะครับที่นำมาบวกเพิ่มนะครับเป็นสินค้าคุณภาพที่เราเห็นนะครับ
คุ้มเพิ่มขึ้นมีคุณค่าเพิ่มขึ้น ค่ะ
ต่อมาโปรที่5นะครับสั่งชามาดิพีชนะครับมาดิพีชนะครับ10กล่องนะครับเสื้อ1ตัวนะครับไซส์ S M L นะครับ XL ตามลำดับนะครับ1ตัวนะครับกระเป๋า1ใบตัวอย่างกระเป๋ามีไหมครับ
มีค่ะกำลังไปเอา
นะครับ ตัวอย่างกระเป๋า1ใบนะครับยาหม่องคุณเปรมนะครับยาหม่องก็เป็นยาหม่องคุณเปรมนะครับโอเคยาหม่องคุณเปรม 1 ขวดนะครับ
กระเป๋าป้าร้านสมหวังนะคะ เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมของเราค่ะ ค่ะ
โปรที่5นะครับราคา 2,900 บาทนะครับทันไหมครับ ทันทุกโปรไหมครับดูไปด้วยนะครับเราจะได้เข้าใจไปด้วยนะครับเวลาเรา
ไม่ชัดนะคะ
ไป ไลฟ์สดนะครับเราจะได้นะพูดได้คล่องยิ่งยิ่งขึ้นนะครับต่อมาครับโปรพิเศษนะครับโปรนี้จะเป็นโปรพิเศษนะครับก็จะบวกไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้คุณ
ภาพไม่ชัดนะคะ
รัชนีเป็นคนพูดนะครับตัวนี้นะครับโปร
ทำไงเนาะข่อยเสียจังไหนพี่น้อง
ไอตัวไหน
ที่ <laughs> เนี่ยที่อยู่บนคอผมเนี่ยนะโอ้ยใส่แล้วไม่อยากถอดครับนะพอรู้คุณสมบัตินะครับ
ไอตัวไหนลุง ไอตัวนี้ ไอตัวนี้
รู้คุณสมบัติแล้วไม่อยากถอดนะครับ
โอเค โอเค
นั่นนะครับโอเคนะครับโปรพิเศษนะครับ
ค่ะ
สั่งชามาดิพีชนะครับ20กล่องนะครับ บวกมาดิพีช15ซองก็แถมอีก1กล่องนะครับเพราะ1กล่องมี15ซองใช่ไหมครับก็เป็น21กล่องนะครับ บวกเสื้อมาดิพีช1ตัวนะครับกระเป๋า1ใบยาหม่องคุณเปลน1ขวดนะครับกระชายขาว1กระปุกฟ้าทลายโจร1กระปุกเห็นไหมครับ
ภาพไม่ชัด
โอ้ยเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ
ไซเน็ตเหรอ ไซเน็ต
ราคาอยู่ที่ 5,600 บาทนะครับอันนี้เป็นโปรพิเศษนะครับโปรพิเศษนะครับ
บอกสัตว์บอก นี่คือบอก ภาพมีสัตว์
ส่วนโปรที่จะ ให้คุณรัชนีนะครับแนะนำก็คือโปรตัวนี้นะครับเป็นอีกโปร
ค่ะ
มันดูก่อน
ล่าสุดนะครับ
นะคะก็ อาจจะเร็วนิดนึงเพราะว่าเห็นใจ น้องๆยูทูบเบอร์ที่ตากแดดอยู่นะคะน้องนะคะน้องเล่นโทรศัพท์ใหญ่เลย
ครับ
นะคะ <laughs> ก็น้องจิมมี่น้องไม่มองพี่เลยอ่ะ
น้องไม่มองครับน้องเล่น8 นาทีครับ
<laughs> ก็เป็นโปรที่เรา อย่างที่เรียนค่ะว่าตรงนี้มันเป็นเราเป็น branding เองก็ยังคงโครงสร้างราคาไว้เผื่อตัวแทนที่เขาทำตลาดไม่ว่าจะใน Shopee Lazada
หมุนค่ะหมุนใช่ไหมคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยคนเมื่อก่อนมันหมุนมันหมุน
มีทีนนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้
ทีวีไดเรกหรือในเครือเนชั่นก็แล้วแต่
แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่
ราคาเขาก็จะไม่เสีย
ด้วยนะคะพอลลี่ชาแนลนะคะ
แต่ว่าเราใช้วิธีแถมนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างราคาไม่เสียเพราะว่า
แล้วก็ฝาก
เมื่อเราเลิกแถมราคามันก็เหมือนเดิมนะคะแต่ตอนนี้เพื่อส่งเสริมการขายให้
ติดตาม ช่อง ช่างตั้มกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ